ใจฟังอาจารย์เนี่ยเพราะวันนี้อาจารย์จะแจกเชื้อใช่อาจารย์แจกเชื้อ แต่อาจารย์ก่อนจะแจกเชื้ออาจารย์ต้องให้ความรู้ไปก่อนนะ เอาเชื้อจากไหน ถูกไหมอ่ะมีวิธีใส่เชื้อ วิธีใส่เชื้อวิธีเพาะนะวิธีแรกเลย ดินเชื้อ ดินเชื้อเอามาจากไหนดินเชื้อเอามาจากที่ในป่าที่มีเห็ด เวลาเก็บเห็ดอะเห็นไหมมีเส้นใยอยู่ใช่ไหมเอาดินตรงนั้นแหละมาผสมกับดินธรรมดาที่เราจะปลูกต้นไม้ต้องเป็นไม้วงยางนะเป็นก้านะ ผสมปลูกอัตราส่วนหนึ่งต่อหกหรือหนึ่งต่อสิบก็ได้ แน่นอนพอผสมปลูกลงไป เชื้อเห็ดมันจะเข้าไปที่รากและอยู่กับต้นไม้นะคะ อันนี้เนี่ยอาจารย์บอกได้เลยต้นไม้โตดีประเด็นคืออาจารย์เห็นอะไรเอออะไรก็ไม่รู้จนกว่ามันจะออกดอก เพราะเราเอาดินมาเราว่าเราเห็นเป็นเห็ดถอบถูกไหม มันก็อาจจะเป็นเห็ดถอบหรือไม่ใช่ก็ได้ นึกออกไหมเพราะด้วยธรรมชาติมีเห็ดหลายชนิดอยู่ในพื้นที่มีการแข่งแย่งเป็นเรื่องปกติที่จะเข้าไปในรากเราไม่รู้ว่าตัวใดลงชนะเข้าไปในรากนะเพราะฉะนั้นแต่วิธีนี้ช่วยต้นไม้แข็งแรงค่ะนะอ่ะ ถัดมาคือโอ้ยอันนี้ง่ายที่สุดง่ายที่สุดเลยทุกคนไม่เคยคิดเลยใช้ดอกเห็ดแก่ๆค่ะ ชอบเห็ดอะไรชอบกินเห็ดอะไรเห็ดนั้นค่ะดอกเห็ดแก่ๆค่ะดอกเห็ดอ่อนเอาลงหม้อค่ะ อ่าแต่ดอกเห็ดแก่เอาลงดินค่ะ เพราะดอกเห็ดแก่เนี่ยมันคือตัวที่ สร้างสปอร์สปอร์อยู่ไหนสปอร์อยู่ใต้ครีบค่ะ ถ้าอยากรู้เล่นๆซื้อเห็ดบานๆตัดเชือกวางบนกระดาษหนึ่งคืนรุ่งเช้าคีบออกจะเห็น ผง เต็มหมดเลย ผงผงนั้นแหละคือสปอร์หรือถ้าเป็นเห็ดถอบเวลามันแก่มันจะเป็นสีดำ ผงผงอยู่ข้างใน นั่นแหละหัวเชื้ออย่างดี นั่นคือเชื้อเลย ไม่ใช่ไปซื้อมาคือแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเห็ดถอบที่อาจารย์เก็บไว้นะ เวลาอาจารย์เก็บนะแต่แบบนี้เนี่ย ตอนนี้มีถูกไหมแต่บางทีหน้าหนาวอาจารย์ไม่มีแล้วทำยังไง ตอนนี้หน้านี้มีอาจารย์บอกเลยว่าให้ไปซื้อมาดอกบานๆเลยนะ ให้ขยำกับทรายแห้ง ทรายแม่น้ำอ่ะ มันจะเน่าก็ช่างมันนึกออกไหมแต่อย่าไปตากแดด ถ้าไปตากแดดเนี่ยแดดมันฆ่าเชื้อ เส้นใยเอสปอร์ตายค่ะไม่งอก แต่ในป่าเนี่ย พอมันปล่อยเสร็จมันเน่าเนาะมันจะลงดิน ดินจะช่วยปกป้องเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยให้เก็บไว้ในทรายทรายจะช่วยปกป้องสปอร์ก็อยู่ในทรายนั่นแหละเมื่อไหร่จะใช้ก็ตักทรายมาใส่ ผสมแค่นั้นจบ
เก็บไว้นานแค่ไหน
เก็บไม่ต้องแช่เย็นก็ได้
นานแค่ไหน
เป็นปีค่ะ จนถึงฤดูถัดไป
อยากถามหลายอย่างมากเลยแต่ไม่
เห็นไหมแล้วทำขายได้ด้วย ไม่ใช่น้ำเชื้อ ใคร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 ซื้อมั้งหัวเชื้อเห็ด
โอ๊ยเบื่อนะคะ
เคย เคยไม่เห็นออก
เออไม่เคยออกเลยใช่ไหม
ใช่
มันจะออกทำอะไรจะเล่าให้ฟัง อาจารย์ไม่ได้ว่าเขาหลอกนะเขามาเอาเชื้อแบบนี้แหละปั่นผสมน้ำขายขวดละร้อยสองร้อยแล้วพวกเราก็จะดูคลิปที่เขาอธิบายแล้วเราก็มโนตามคิดเองไง ตูต้องได้แบบที่มันโฆษณาแน่ๆถูกไหม ไอ้พวกนั้นมันใช่ผู้เชี่ยวชาญเหรอไม่ใช่มันไม่รู้เพราะอะไร วิธีแหมคลิปวิดีโออาจารย์ดูไปจะก็ขำไปอ่าทุกคนนะคะเอาเห็ดแก่ๆนะคะปั่นจากน้ำนะคะใส่หน้ากากน้ำตาลนะคะใส่อะไรข้าวสุกนะคะแล้วหมักเอาไว้อาจารย์นั่งหัวเราะมันคือน้ำหมักป้าเชงดีๆนี่เองไม่ใช่น้ำเชื้อเลย นึกออกปะมันคือน้ำปุ๋ยชีวภาพค่ะมันไม่ใช่หัวเชื้อเห็ดค่ะที่ท่านซื้อคือซื้อน้ำปุ๋ยป้าเชงค่ะ ให้ตายก็ไม่ออกค่ะ
ก็ก็ก็จริงค่ะ เพราะว่าก็หลายปีมาแล้วค่ะ
อ่า ก็ก็ไม่รู้เสียเงินไปเท่าไหร่แล้วค่ะเพราะอะไร เพราะเวลาสปอร์มันงอกมันต้องอาศัยน้ำความชื้นเวลามันงอกออกมามันจะกลายเป็นเส้นใย น้ำหมักน้ำหมัก มันจะกลายเป็น มีกรดสังเกตไหมมันจะเหม็นเปรี้ยวเนาะมันจะเหม็นเปรี้ยวกว่ามันจะเปลี่ยนหายไป เพราะมันเป็นการทำงานของแบคทีเรียที่ย่อยสลายจะปล่อยกรดออกมาอีเพื่อนนี่งอกออกมาเจอน้ำกรดน่ะ มันจะโตได้ยังไงล่ะคะ มันก็ต้องตายสิคะแล้วเพื่อนจมน้ำอยู่อย่างเงี้ยออกซิเจนก็ไม่มีเวลาอีกคนขายขายบอกนี่นะคะเห็ดเชื้อราเนี่ยเชื้อที่ขึ้นเส้นใยที่ขึ้นเนี่ยเชื้อเห็ดค่ะเชื้อเห็ดป้าเห็ดมันคือราราที่ไม่สร้างดอกเห็ดมันก็ขึ้นแบบนี้เหมือนกันเวลารามันขึ้นข้าวบูดขึ้นอะไรมันก็เป็นเส้นใยเหมือนกันใช่ไหมไอเราว่าเออใช่ใช่ใช่ มันไม่รู้จริงไง
มันมันไม่ถึงกับใช่ละค่ะอาจารย์แต่มันก็คือในเรื่องของความสงสัยมันมีมาตลอดแหละ แต่ว่ามัน
แต่ไม่มีใครพูดให้เคลียร์
มันไม่มีใครที่จะหาคำตอบมาให้ได้ เพราะฉะนั้นคือณวันนี้อ่าโอเคเป็นจุดเริ่มต้นของการที่หาคำตอบที่ชัดเจนขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
จากนี้ไปหนูมีความรู้แล้วค่ะเดี๋ยวหนูจะทำขายเองแล้วค่ะเพราะอาจารย์บอกว่าเวลาทำขายให้ขายเป็นทราย
ไม่ขายค่ะ
ขายแบบแห้งค่ะ อย่าขายแบบน้ำนะ ขายแบบแห้งอ่ะ อันนี้เข้าใจแล้วใไหมมันจะเป็นน้ำมันปลาเชงนะไม่ใช่หัวเชื้อนะ
โอ้
ถ้าอยากจะเก็บไว้นานๆอาจารย์บอกให้คลุกทรายนะ คลุกทรายเก็บไว้เลยค่ะ มันจะเน่ามันจะแห้งมันจะอะไรให้มันอยู่ในทราย ทรายเปรียบเสมือนดินที่ปกป้องตัวมัน
โหอาจารย์ เพิ่งฉลาดค่ะ
ไม่เป็นไรคนเราโง่มาก่อนฉลาดอาจารย์ก็เหมือนกันค่ะทุกคนเข้าใจไหมอาจารย์ก็นั่งดูอาจารย์ก็นั่งขำไปแต่ทุกคนก็ถามว่าอาจารย์ที่ทำคิดบอกมันตอบยากเพราะอะไรอาจารย์ต้องมาอธิบายแบบนี้พูดไปก็ขัดผลประโยชน์เขาถูกไหมเราเรื่องอะไรจะเปลืองตัวกับผลประโยชน์แบบนั้น
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราสู้ว่ามาสอนดีกว่าใครโชคดีมีบุญก็ได้เจอกันอ่าเห็นไหมเราใครทำบุญมาร่วมกันเราจะได้เจอกันแล้วเราก็จะเริ่มตาสว่างเออ
คำถามค่ะอาจารย์
อ่ะ
แล้วทำไมเวลาที่เขาทำอ่ะในจุดที่เขาต้องการให้เกิดอ่ะมันถึงมันถึงออกเยอะชนิดที่แบบว่าขอโทษนะโคตรอิจฉาเลย
แล้วเวลามันถ่ายภาพมันตัดต่อภาพอ่ะ ทำไมไม่คิดว่ามันตัดต่อภาพบ้างล่ะ มันไปถ่ายสวนไหนมาก็ได้แล้วมันก็มาตัดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ที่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 ดอยอินทรีย์เงี้ยค่ะ
เดี๋ยวมีคนบอกว่าอาจารย์ไม่เบรกใช่ไหมเดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะเบรกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมดหมดชุดนี้แป๊บเดียวอีกสองสามสไลด์พี่ตั้มเป็นห่วงคือทุกคนตอนนี้อาจจะเป็นห่วงเป็นลมแต่ว่า อาจารย์จะบอกให้นะอาจารย์ไปพูดที่ไหนนะไม่เบรกไม่มีใครกล้าไปห้องน้ำเลยกลัวว่าเดี๋ยวมาแล้วต่อไม่ติด
คือ
อ่ะต่ออ่ะพี่ถามมา
คือจริงๆอ่ะทีแรกก็ไม่อยากจะเบรกอาจารย์นะคะแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าถ้าอาจารย์พูดต่อไปอ่ะมันก็จะไม่ได้คำตอบ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมคำถามด้วยใช่ไม่เป็นไรบอกเลยบอกเลยมาอ่ะ
ลืมค่ะลืมค่ะค่ะ นะคะเพราะว่าไอ้พื้นที่ที่เขาทำอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่มีชื่อเสียง มันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าทุกคนจับต้องได้แต่ทีเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้ชาวบ้านทั้งหลายแหละอ่ะก็ถือว่าโอเคอ่ะฉลาดดีที่ไปหาเห็ดกลางป่าแต่ว่าไอ้ความที่แบบว่าอยากจะเอามาที่บ้านเนี่ยมันทำเท่าไหร่มันก็ไม่มันไม่เกิดมันมันก็เกิดการเปรียบเทียบกันไงคะอาจารย์
อืม
นั่นก็คือขอบคุณนะคะที่อาจารย์มาวันนี้ต้องขอบคุณหน่วยงานด้วยที่ที่ที่ส่งมาอาจารย์นิออนหรืออะไรต่างๆนะคะอันเนี้ยมันเป็นจุดที่ดีแล้วก็สามารถที่ทำให้เกิดขึ้นได้แล้วแล้วเรามีความหวังเพราะว่าจริงๆแล้วอายุเราก็เยอะขึ้นทุกปี
ใช่
ที่สามารถที่ไปหาเห็ดในป่าได้เพราะฉะนั้นคืออยากจะมีอะไรที่ใกล้ๆตัวมากกว่าค่ะ
ใช่ เออ
เพราะฉะนั้นคือคำตอบที่คำพูดที่อาจารย์พูดเมื่อกี้อ่ะขอพูดเร็วหน่อยนะคะ ที่ที่มันแช่น้ำอ่ะคืออันนี้เขาสอนเราจริงเขาบอกเราจริงแล้วก็มันเกิดเชื้อราแล้วก็มานั่งสงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดจริงเหรอมันเพิ่งจะได้คำตอบณณวันนี้และตอนนี้ด้วยว่าคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่บริบทมันต่างกัน
ถูกต้อง ต้องเข้าใจว่า จุลินทรีย์ไม่เหมือนกัน เชื้อราก็มีหลายประเภท มีทั้งที่สร้างดอกเห็ดแล้วก็ไม่สร้างดอกเห็ด แต่หน้าที่อันหนึ่งของพวกที่ไม่สร้างดอกเห็ดคือผู้ย่อยสลาย แน่นอนคุณใส่พวกนี้ไปหน้าที่เขาคือผู้ย่อยสลาย เขาต้องสลายไอ้เนื้อเยื่อพวกนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงที่บริเวณผิวมีออกซิเจน เชื้อราถึงขึ้นเห็นเป็นเป็นแผ่นให้เราเห็น แบคทีเรียอยู่ในน้ำได้นะ เขามีทั้งพวกที่หายใจโดยใช้ออกซิเจนและไม่ใช้ออกซิเจน เพราะฉะนั้นพอมันเห็นเป็นเส้นใยพวกเราก็มโนแล้วพวกเราก็บอกว่าเออจริง เพราะเชื้อเห็ดมันเป็นรา มันเป็นเส้นใยก่อนแล้วค่อยเป็นดอกเห็ด แต่ลืมนึกไปดอกเห็ดที่ไหนว่าเกิดในน้ำ
ก็ไม่ฉลาดไง
มีปะ เออ แล้วต้องไปไปนั่งทำอะไร ต้องคิดแบบธรรมชาติ เห็ดที่ไหนวะเกิดในน้ำใครเคยเห็นเห็ดเกิดในน้ำ อ๋อไอ้นี่แช่น้ำแหมพี่ก็บอกนี่ไงอาจารย์
เอายังไม่ได้ผ่าเลย
ยังไม่ได้พาเออ อันนี้คือแช่น้ำไว้ อันนี้เข้าใจแล้วเนาะ อย่าเชื่ออีกต่อไปนะ อย่าเชื่อต่อไป ไม่ต้องกลัว อาจารย์จะอยู่กับพวกเราจนตายกันข้างหนึ่ง เพราะอาจารย์มี Open Chat สงสัยอะไร ทางวิทยาศาสตร์ อาจารย์จะตอบให้ใน Open Chat ซึ่งเดี๋ยวจะให้อยู่ใน Open Chat ทุกคนนะ จะเป็นพี่เลี้ยงจนกว่าจะได้เห็น อาจารย์ไม่หนีไปไหน มาช่วยจนกว่าจะได้เห็น เพราะแต่ละที่การเกิดปัญหาได้เห็นไม่เหมือนกัน การแก้ไม่เหมือนกัน แต่หลักการเดียวกันคือมีต้นไม้กับมีเชื้อ โอเคยังเข้าใจแล้วนะอ่า ทีนี้อย่างที่บอก อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดยังไม่ใช้ ถ้าถ้าถ้าปั่นน้ำแล้วที่อาจารย์ทำไมต้องปั่นน้ำเพราะมันต้องการความชื้นกระตุ้นและอาจารย์ให้เทลงดินทันที ห้ามแช่
จากผู้เชี่ยวชาญจะกลายเป็นผู้
ห้ามแช่ ถ้าแช่เก็บไว้อย่างเก่งนะ อย่างเก่งปกติเชื้อราสปอร์มันจะงอกภายใน สิบสองชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะงอกแล้วต้องรีบเอาลงดิน ไม่อย่างนั้นเน่าอะค่ะ มันจะเอาออกซิเจนที่ไหนหายใจจมน้ำอะ เข้าใจปะเออ โอเค เข้าใจแล้วนะ อีกอันหนึ่งคือ นะ อันนี้คือฝังทราย อาจารย์ก็ฝังทราย แต่ว่าเวลาจะใช้ อันนี้เคสกรณีเห็ดถอบเนาะ เวลาจะใช้ อาจารย์จะแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง จะกลับมาเหมือนเห็ดถอบเลย เหมือนเดิมเลย แล้วใช้เครื่องปั่น ปั่นเป็นหัวเชื้อเลยค่ะ จบ
มาซอย
แค่นั้นเอง ง่ายๆ ไม่อะไรซับซ้อนอุ้ยเวลาบางคนจะมาอบรมต้องเสียเงินห้าพันถึงจะบอกเทคนิค เทคนิคบ้าอะไรไม่ มีอะไรหรอก มันทำให้ดูยุ่งยาก
อาจารย์คะแล้วมันจะใช้กับต้นไม้ใหญ่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะมี case study ให้ดูอ่ะอาจารย์มีให้ดูหมดนะเอาละ อีกวิธีหนึ่งคือหัวเชื้อเส้นใย หัวเชื้อเส้นใยคือ อันที่มันปกติเราเคยเห็นใช่ไหมเพราะเห็ดอ่ะมันจะมีหัวเชื้อในอาหารวุ้น อ่านึกออกเนาะถ้าเอาเนื้อเยื่อมาเลี้ยงไมคอร์ไรซาก็เหมือนกันแต่ ไมคอร์ไรซาทำไม่ได้ทุกชนิด โชคดีตัวที่ทำได้เห็ดถอบ นี่คือเส้นใยเห็ดถอบค่ะไม่ใช่สีขาวค่ะ นี่คือเส้นใยเห็ดถอบเห็ดถอบเป็นสีนี้ใช่ไหม ใช่ไหม เส้นใยมันก็สีนี้เห็นไหม สีเดียวกันเลย เส้นใยสีอะไรอ่ะดอกดอกเป็นแบบไหนเส้นใยแบบนั้นแหละ เนี่ย เห็นป่ะไม่ใช่สีขาวเวลาถ่ายรูปมานี่นะคะเชื้อเห็ดเชื้อเห็ดลูกจะบ้าตายคือเชื้อเห็ดเนี่ยมันไม่มันจะต่างกับเชื้อราตัวอื่นตรงที่ว่าเชื้อเห็ดมันจะไม่สร้างสปอร์ค่ะมันจะเป็นแต่เส้นใย มันจะสร้างสปอร์ตอนนี้เองค่ะ แต่ถ้าเป็นไอ้เส้นราที่มันเน่าอ่ะอย่างเช่นราที่ขึ้นหอมกระเทียมพริกแห้ง เราจะเห็นใช่ไหมมันเป็นสีดำๆบ้างเขียวๆบ้างอันนั้นน่ะคือสปอร์ของมัน แต่เส้นใยเห็ดจะไม่สร้างค่ะ จะเป็นเส้นใยแค่เส้นใยแบบนี้ไปเลย เนี่ยนี่คือความแตกต่าง เข้าใจยังอ่ะแต่วิธีนี้ชาวบ้านทำไม่ได้ มันต้องอาศัยห้องแลบ อาจารย์ต้องเป็นคนทำสูตรอาหารเป็นความลับถามว่าทำไมอ่ะอาจารย์ถึงไม่บอกพวกหนูเดี๋ยวพวกหนูทำเองก็ได้ไม่ได้เพราะมันยุ่งยากแต่ อาจารย์เจตนาให้พวกเราใช้วิธีง่ายที่สุดอย่ามาหวังกับวิธีนี้ วิธีนี้คือง่ายที่สุดของชาวบ้าน วิถีดั้งเดิมของเขาถูกไหมแล้วเป็นการที่เขาจะได้รู้ว่าเขาจะอนุรักษ์ เห็ดของเขาให้อยู่ในพื้นที่อย่างไรก็คืออย่าเก็บเห็ดบานๆปล่อยให้มันเน่าในป่าหรือถ้าเก็บมามาใส่ในพื้นที่ตัวเองจะได้ไม่ต้องเข้าป่าไปอีก นึกออกไหมจะได้มีเห็ดกินใกล้บ้าน นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วค่ะต้องสอนวิธีนี้ให้ค่ะไม่ใช่ไปปั่นน้ำเชื้อแล้วขายค่ะ นี่คือนี้ค่ะ เข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ
โอเคเคลียร์ผ่านวิธีถัดมาคือ แม่เชื้อ แม่เชื้อคืออะไรวันนี้คนที่มาอาจารย์จะให้เห็ดถอบไว้เป็นที่ระลึก ระลึกและใส่ลงไปในต้นไม้ไม่ใช่เอาไปนอนไว้หัวเตียง คิดถึงอาจารย์จิตตา อาจารย์ไม่ใช่นะคะกรุณารีบเอาลงดินนะลงต้นไม้ปกติแบบนี้จะใส่ได้ประมาณสิบต้นในกรณีของต้นกล้าแบบนี้ แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ใส่ได้ต้นอันเดียวเดี๋ยวอาจารย์จะบอกวิธีใช้ นะเดี๋ยวอาจารย์บอกวิธีใช้อยู่แล้วนะ ให้ใส่ลงไปก่อน นะเรามีสิบต้นแต่เรามีต้นไม้ร้อยต้นจะทำยังไงใส่ไปสิบต้นก่อนเดี๋ยวเส้นใยมันจะเจริญเห็นไหมนี่คือเส้นใยเห็ดถอบเห็นไหมสีมันออกครีมครีมเห็นไหมเนี่ยมันพันรากแบบนี้เลย มามันเตรียมอยู่กับต้นไม้เลยแล้วให้เอาต้นที่ไม่มีเชื้อมาวางล้อมรอบบอกแล้วมันเดินหากันเดี๋ยวมันจะไปช่วยกัน หากันหมดเลยทุกต้นในร้อยต้น คอยเวียนสลับเวียนสลับ แค่นั้นเอง เข้าใจยังนี่แหละง่ายที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้น ทำเองได้ที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดทำเองได้ยกเว้นวิธีนี้ ซึ่งอาจารย์ต้องเก็บเป็นความลับเพราะไม่อย่างนั้น ชาวบ้านโดนเอาเปรียบแน่นอนและถูกหลอกขายหมดเลยเพราะนั้นอาจารย์ถึงไม่บอกแต่ถามว่าทำไม มันถึงมีน้ำเชื้อพวกนี้ขายเพราะจริงๆก่อนที่อาจารย์จะมาอบรมเนี่ยสิบปีที่แล้วตลอดสิบปีที่แล้วอาจารย์สอนที่อีสานค่ะ เพราะฉะนั้นสังเกตไหมทำไมเห็ดไมคอร์ไรซาแล้วมีการขายอยู่แถวอีสานหมดเลยอาจารย์ไปอบรมที่อีสานมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมันถึงเห็นผลไง
เยอะมาก
อ่านั่นแหละก็เป็นตะคริปคนอีสานเกือบทั้งนั้นเลยใช่ไหม
รอบหน้าเหนือจะไปหากันสารนะ
แล้วก็อาจารย์ก็สอนเรื่องไอ้น้ำเชื้อนี่แหละแต่อาจารย์ไม่เคยสอนว่าให้ใส่ไอ้นู่นไอ้นี่นะไม่เคยนะแค่ปั่นผสมน้ำ